I have these lucid dreams where I can't move a thing.
Happy birthday to you.
แอนอย่าใช้ปากเป่านะ ต้องเอาพัดเป่านะแอน
หรือใช้มือปัดแบบนี้ก็ได้
เออใช้มือปัดนะแอนนะ อย่าใช้ปากเป่านะ
พี่แอนใช้มือปัดนะ กับไรปีศาจใช้มือปัดนะ
เออแอนใช้มือปัดนะ อย่าใช้ปากเป่านะ ได้ยินเปล่า มานั่งทางนี้สิลูกเร็วๆเอาเอ๊ะ Happy birthday
Happy birthday
to you Happy birthday to you.
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
<laughs> ใช้พัดพัดพัดใช้สมุดพัดตีอื
รวยอัพจะหมดไป
ม โอ้ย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 
พี่แอนเสร็จยังโตเกียวมัจิไข่
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
หมอนไข่นี่
ๆเสื้อเดโร
เสือนึกว่าหมอน
ชุดโกโกวาบอกไปสิ
ชุดโกโกวาเดี๋ยวไปส่งให้ ชุดโกโกวาที่พี่แอนอยากได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาชุดโกโกวามาโชว์
<laughs>